สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากยอดการถอนล่าสุดนะครับถอนไปจำนวน 2 รายการนะรายการละ 150 บาทนะครับรวมเป็น 300 บาทนะครับอันนี้คือยอดการถอนล่าสุดการอัปเดตนะครับก็ได้ทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายการแรกนะครับที่ได้รับเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับในวันที่ 8 สิงหาคม 150 บาทนะครับเวลาก็ตามนี้เลยนะครับ 13.10 นะครับอันนี้คือยอดเงินล่าสุดที่ได้รับเข้ามานะอันนี้ก็เป็นรายการที่2นะครับผมก็มี 2 รายการนะ150 บาทนะครับตรงนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้ใครสนใจในการทำเงินดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 300 บาทที่ได้รับเงินมาล่าสุดก็แบ่งเป็น 2 รายการเนาะรายการละ 150 บาทใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับดูสนใจเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจเราค่อยไปดาวน์โหลดย้อนหลังได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดก็สามารถดูในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้และก็จะมีในส่วนของวิธีการสมัครของตัวแอปไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็สมัครตามคลิปได้เลยขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับถ้าเราถึงยอดการถอนแล้วเนี่ยอยากจะลองถอนดูว่าการถอนเนี่ยมันจะได้เงินจริงหรือเปล่าแล้วยังถอนไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีแนบไว้ให้ด้านล่างด้วยนะในส่วนของการกรอกข้อมูลการรับเงินนะครับเราก็ไปดูตามคลิปด้านล่างได้เลยถ้าเราสมัครแล้วเราอยากจะลองเล่นดูเลยนะครับก็มาดูในส่วนของเมนูด้านล่างกันก่อนนะครับมีทั้งหมดเพียงแค่ 4 เมนูเท่านั้นนะครับการใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับผมการทำเงินของแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บสะสมในส่วนของคะแนนหรือว่าแต้มตรงนี้นะครับแล้วก็นำไปไถ่ถอนเพื่อที่จะรับเงินเข้า TrueMoney Wallet นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของเมนูที่ 1 เลยนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเล่นอย่างไรมันทำคะแนนอย่างไรนะครับก็ให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับเหมือนกับแอป Novella เนาะเมนูที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมทำภารกิจในการรับคะแนนการเล่นเกมเล่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับในส่วนของการเล่นแต่ว่าเราจะต้องทำการดาวน์โหลดติดตั้งตัวเกมเนี่ยลงในเครื่องของเราก่อนนะครับกฎของการดาวน์โหลดเกมอย่างหนึ่งก็คือบางเกมเนี่ยมันจะจำกัดเครื่องนะครับเพราะว่าบางเครื่องเนี่ยเคยดาวน์โหลดไปแล้วแต่ว่าถอนแอปทิ้งไปแล้วก็กลับมาดาวน์โหลดใหม่อันนี้บางแอปเนี่ยมันจะไม่ได้เนาะมันต้องเป็นแอปที่ดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยมี คะแนนเหรียญทองเนี่ยให้สูงสุดถึง 5 ล้านเหรียญทองเลยอ่ะเรากดเข้ามาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจมันมีภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็เป็นภารกิจที่ต้องเสียตังค์ในการทำหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวภารกิจเป็นภาษาอังกฤษให้เราดูนะแต่ถ้าเราอ่านไม่ออกเนี่ยก็ใช้ Google แปลภาษาได้นะครับจากที่ผมดูตรงนี้เนี่ยมันไม่มีภารกิจไหนที่เราจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะแล้วก็เล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดแค่นั้นเลยนะครับก็พยายามเล่นให้ถึงนะครับแล้วก็เลือกแอปที่มันง่ายๆแล้วกันนะครับที่มันมีคะแนนไม่สูงเนี่ยอย่างเช่นประมาณ 200,000 คะแนนนะครับภารกิจมันก็จะดูง่ายกว่านะครับก็คือถ้าเป็นเลเวลแบบนี้นะครับก็คือเล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดแค่นั้นเลยแล้วเราก็จะได้รับคะแนนครบตามจำนวนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องดูเงื่อนไขเวลานะครับในการเล่นเนี่ยก็คือเขาจะเขียนบอกเลยว่าภารกิจนี้นะครับผมให้สำเร็จนะครับภายในระยะเวลา 30 วันต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับกฎเกณฑ์การเข้าร่วมนะเขาก็จะมีบอกทุกแอปเลยแล้วก็เข้าไปดูขั้นตอนก่อนว่าภารกิจมันมีภารกิจอะไรบ้างมีเงื่อนไขอย่างไรแล้วก็สามารถดูได้เลยเพราะว่าเขามีเขียนบอกด้านล่างเนาะอันนี้ก็มีนะครับกฎเกณฑ์การเข้าร่วมนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับอย่าทำผิดกฎแค่นั้นเองนะครับในการดาวน์โหลดเกมต่อไปตัวที่2ก็จะคล้ายๆกับตัวที่1ก็จะมีตัวเกมต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปเล่นตามภารกิจแค่นั้นเลยต่อไปตัวที่3นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในส่วนของ Lucky Draw เนาะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ทำการกด Go ได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการหมุน10 ครั้งต่อวันนะครับในการสุ่มรับคะแนนตั้งแต่250 คะแนนถึง 12,500 คะแนนเนาะแล้วก็กดสุ่มตรงนี้ได้เลยต่อไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของการอ่านนวนิยายนะครับหรือว่าหนังสือนะครับเราก็สามารถเลือกอ่านได้เลยการอ่านตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลจะอ่านหรือว่าไม่อ่านก็ได้บางคนขี้เกียจอ่านอ่ะกดเข้าไปอยากได้คะแนนเนาะแล้วก็กดเริ่มอ่านนะครับคะแนนเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเป็นเหรียญสีทองนะครับเหรียญสีเหลืองนั่นแหละแล้วก็ทำการเลื่อนตามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับมันก็จะครบรอบ1รอบมันก็จะทำการบวกคะแนนเหรียญทองให้กับเรานะครับไม่ต้องอ่านทุกตัวหนังสือก็ได้นะถ้าเราไม่ค่อยชอบนะครับก็เลื่อนรับคะแนนไปแค่นั้นก็พอนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับเราจะทำการเพิ่มในส่วนของชั้นหนังสือเพื่อที่จะทำการเข้าไปดูในวันหลังก็ได้นะแต่ผมยังไม่เพิ่มแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเมนูที่2นวนิยายนะครับก็จะเป็นเรื่องนิยายที่มีการเข้าไปดูเยอะที่สุดนะครับในการจัดอันดับนะครับแล้วก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยต่อไปเมนูที่3นะครับเมนูงานนะครับด้านบนเนี่ยจะมีงานนะครับมีการชวนเพื่อนมี600เหรียญทองให้เราดูอยู่ที่ด้านบนเนาะอันแรกเนี่ยจะเป็นการชวนเพื่อนการชวนเพื่อนเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 138,000 เหรียญนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองในแอปเนาะไม่ใช่ค่าเงินดอลลาร์นะครับกดคลิกที่นี่นะครับเพื่อส่งคำเชิญนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อความนะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์เป็นรหัสโค้ดของเราเราสามารถคัดลอกนะครับแล้วก็นำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้นะครับตามความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะการแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับและก็ รางวัลที่เราจะได้รับนะครับ1 2 3เนี่ยทำอย่างไรนะครับนี่ครับมี3ข้อเนาะแล้วก็มาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้มันเป็นเมนูภาษาไทยทุกคนอ่านได้เลยนะครับทำความเข้าใจแต่ละขั้นตอนได้นะครับต่อไปเรามาดูฝั่งหัวข้องานนะครับตัวงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งาน1-7เนี่ยแล้วก็กดเช็คอินได้เลยในแต่ละวันครับก็พยายามเช็คอินต่อเนื่องทุกวันเนาะสมมุติว่าวันนี้เราเข้าเช็คอินวันที่1แล้ววันที่2เราลืมนะครับมันก็จะเริ่มวันที่1ใหม่นะครับสมมติเราเช็คไปถึงวันที่5แล้วนะครับทุกวันเลยวันที่5แล้ววันที่6เราลืมมันก็จะกลับมาเริ่มวันที่1ใหม่นะครับมันจะไม่ต่อเนื่องเนาะมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวภารกิจต่างๆที่เราสามารถเข้ามาทำเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่4ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรไฟล์ของเราเนาะข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็จะมีรหัสโค้ดนะครับตรงนี้เลยรหัสโค้ดแล้วก็คะแนนนะครับที่จะมีให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเท่ากับกี่คะแนนแล้วก็เป็นเงินบาทเท่ากับเท่าไหร่มันจะขึ้นบอกเลยเนาะผมมี 87 บาท.45 สตางค์เพราะว่าเพิ่งถอนเงินออกไปนะครับการถอนเงินก็กดตรงคำว่าไถ่ถอนได้เลยในส่วนของการแลกเงินรางวัลนะครับก็จะมีทั้งหมด3วิธีนะครับ1คือ True Money Wallet นะครับ2เป็นค่าโทรศัพท์นะครับในการเติมเงินเข้าซิมมือถือ3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ PayPal เนาะการแลกเงิน True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่100 บาทนะครับสูงสุดที่500 บาทนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าคะแนนที่ใช้ในการแลกแต่ละรายการเนี่ยเขาก็จะมีระบุด้านล่างตรงค่าบริการนะครับหรือว่าการใช้จ่ายนะครับผมแต่ละรายการเนี่ยเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนหรือมีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราสามารถทำการกดแลกเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการแลกเงินหรือการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเราไม่ต้องทำก่อนเนาะเมื่อเราทำคะแนนครบตามจำนวนได้แล้วเนี่ยเราก็ถอนเงินได้เลยนะครับเพราะว่าทางแอปเขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเงื่อนไขเดียวก็คือคะแนนต้องครบนะครับการแลกเงินนะครับ1เลยคือชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet นะให้เราใส่ภาษาไทยได้นะครับตามบัญชี Wallet ห้ามใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับแล้วก็ช่องที่3 2 3เนี่ยให้เราใส่เป็นเบอร์ Wallet เนาะในการรับเงินทั้ง2ช่องเลยนะครับให้เหมือนกันนะครับทั้งหมด10ตัวนะอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเงินจะไม่เข้าที่ Wallet เรานะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานแล้วก็การอัปเดตล่าสุดที่ได้รับเงินจำนวน300 บาทมานะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ